กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันสายพราหมณ์กับน้องธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของฝันเห็นหิ่งห้อยหลายตัว ถ้าหากในฝันของคุณคุณฝันเห็นหิ่งห้อยหลายๆตัวบินไปมาแวววับแวววาวเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเห็นในตัวเมืองริมน้ำหรือในป่า คำทำนายสายพราหมณ์กล่าวเอาไว้ว่า ในหน้าที่การงานที่คุณได้กำลังทำอยู่ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี หรือไม่อย่างนั้นแล้ว คนภายในบ้านหรือภายในครอบครัวของคุณ ก็กำลังจะได้รับโชคลาภหรือได้เจอกับเรื่องดีๆ ดังนั้นการฝันเห็นหิ่งห้อยหลายๆตัว จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ ถ้าคุณฝันเห็นหิ่งห้อยหลายตัวในวันอาทิตย์ เพื่อนของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหิ่งห้อยหลายตัวในวันจันทร์ ญาติสนิทของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหิ่งห้อยหลายตัวในวันอังคาร พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหิ่งห้อยหลายตัวในวันพุธ สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหิ่งห้อยหลายตัวในวันพฤหัสบดี หัวหน้า เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหิ่งห้อยหลายตัวในวันศุกร์ ลูกน้อง บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับใช้ หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น แต่ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นหิ่งห้อยหลายๆตัวในวันเสาร์ ผลของความฝันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นหิ่งห้อยหลายๆตัวได้แก่ 46 49 95 296 492 และ 965 ครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่มุมด้านล่างขวาของจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ